ตีลังกาทวน ป้อนจับอันนี้ให้แม่นะมัน มันเลือด มันไม่มีตัวล็อกของป๊าป๊า นี่มาจับอันนี้ให้แม่นั่นเนี่ย
ตีนเหยียบนะ ไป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 เออไปเออไปไป
เอาแยกไว้ก่อน โอ้ยแม่มันหยา
โอ้ยขอซื้อ ไหนวะ
มันไม่ตัวล็อกไง
ยอดเด้อ นี่ไปไปงานดีว่ะ
ป้อนให้ป๊าป๊ามาทอไอ้
เดี๋ยวมามาเวทชุดเสื้อให้เออแต่ละ grenar.
Men tänker jag aldrig hon är tycker jag hinner.
Ja du. Hon hade nog fått spark. Hon med.
ตัดเอาวีของป๊าป๊าไทย นี่เราตัดฟืนกันนะ อันนี้หน่อยถ้าก็ใส่เลื่อยมือ อันนี้ใหญ่ถ้าคอยใส่เลื่อยเครื่องนะคะ คอยเก็บ เอามาอันตากแดดไว้เกิน แห้งแล้วเราก็ค่อยเก็บเขาในโกดังนะคะ ห้องใต้ดิน เดี๋ยวก็จะว่าเรื่อยๆได้เวลากิจกรรมของเราแล้วจะหน้าร้อนแล้ว ฟืนอัน ได้มาจากไอ้งานที่เราไปเฮ็ดงานสวนให้เพิ่นเนาะ เพิ่นตัดต้นไม้ออกเราก็ได้ฟืนมานะคะพี่น้อง ได้ฟืนมา ไปเบิ่งต้นใหญ่เขาเจ้าเอามีคนมาเอาไปก่อน โอ้ยเสียดายต้นใหญ่เราก็ได้ต้นใหญ่มาต้นเดียว นี่ฟืนอย่างดีเลยนะคะ ราคาแพง เสียดายมากเลยต้นใหญ่ๆ มีคนมาเอาไปก่อน โอ้ยบ่ได้ซ้ำนะ Femton trettio det är fyra
Mm.
ใช่เอาไว้ยังไงไม่บอกได้ไปเปลี่ยนเกิบเอ้ยได้ไปเปลี่ยนส่งฮ่าฮ่า
เอาส่งน้ำมันแพงเนาะ แข่งกันบ่พวกเจ้า Tävlar ni eller?
Nej.
<laughs> Sågtävling.
แม่แท้ แข่งแม่แท้ บ้าได้ตั้งหลายอัน เห็นต้นไม้หลบในป่าโอ้ยฟืนฟืนจิ คนนั้นลก นกเริ่มมาหลายละ เริ่มมีเสียงนก
ที่จริงอะ
แค่สตอไปก่อนก็ได้หาไว้บ่ เอออันใหญ่
Nej, du får ta här.
บรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ อึบ ไปแล้วสองคน ขึ้นแท่น บ่เอาเรือใหญ่ออกมาสามพะนะ
Det var ett rejält och så.
มาสาดฟ้าฟ้าได้แขวนก่อน เอาอีกเรื่องเสือกมาให้มาลูก
Ja, här egentligen.
เอ อ
Så ska man göra.
ต้องเอาอันหน่อยก่อนตัววะซะ อีกอันนึงไปเอามาหัน
Nu kommer det där gången.
บอกให้เอาอันเลื่อยอันมือเลื่อยเครื่องออกมาพอเอาออกมา ทำไมมีอันเดียวนึงดอกพะนะ
Jag hör på ljudet att det är på väg igenom.
Ja,
เฮ้ ได้แล้ว
Hur många ringar har jag?
Ja du. Det är en annan.
Ja.
Mm.
Orkar inte räkna.
Många år var det.
สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เซ็กเซ็ก
Så var.
Mm.
อันนี้ไหมแม่ว่าอีกอีกหกเทื่อ
Ja.
<laughs> ไม่จักปีพนันนับเป็นเส้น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 ไป
Räkna! Så!
นับเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นปาดจัก
Jag tar den här sen.
เอามาต่ำกัน บรรยากาศกลับมาอีกรอบ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะเด้อ
Ja, här är lite bättre att räkna.
Det där är väldigt skönt. Stökigt att rensa.
Ja, det måste vara en ren yta.
เมื่อไรแม่ไม่เอาท่านไปแล้ว
Mm.
Fyra,
Ja, egentligen ska man... Det är precis här man ska ta den egentligen. Vi får flytta lite sen.
อืม
Ta det här först.
ให้เรื่องแม่สีเทศซอยปลามัน ด้วย
Det
ก็ได้
är fyrtio, fyrtio, fyrtiofyra.
โทษนะ แบบนะ
Ja, men akta händerna här. Ja, den där. Du ska egentligen ha handskar på dig när du gör det här.
อ่ะ จับเรื่อยแล้วจะอันเกิด เขาเฮ็ดได้สีอยู่แล้ว บ้านเฮาเรื่อยสองคนทางหนึ่งทางนั้นเรื่อยสมัยแต่ก่อน
แล้วเป็น เลยง่ายเลย
เรื่อยสับเออเรื่อยเรื่อยเฮาสองคน บ่มีให้เห็นหรอกเด้
นี่ ตอนไหนที่ภาพแบบ
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
โอ้ย
โอ้
Mm.
อาปอนยกซอยป๊าป๊า
Så.
เออ เอ้ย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  Det finns såna här skitfärdigt
Ja, men det är en svensk kille som är världsmästare. Ja, Svan heter han. Jag vet inte förnamn, men det kommer jag inte ihåg.
ก่อน
Ja, bra. Fäll ihop den där.
Inga tänder kvar. Inga tänder kvar.
ทูสันทูสันไอ้ Räkna en till tusen.
Mhm. Mm.
No, it's not. เฮ้ เงียบ
Mm. Det är bra.
ได้ปะ
Ja, måste se om vi kvar. Klart det här.
Sista
Sista.
อันสุดท้ายเฮ้ย Vi kan byta varandra.
Ja, bra. Sen kan du få lägga upp pallarna på de här två.
อันใหญ่ๆนี่ค่ะก็สิเอาเอาขวานมาผ่าเด้อพี่น้อง
Den där.
เอาขวานมาผ่า
Ligger här.
Nej, lägg in den i garaget. På golvet där bara. De där, det andra ska vi ha och täcka med. Och
Vill jag fixa? Byta บ่
Nej, det går bra.
เป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก Bra träna
Jo du.
<laughs>
Mm, fint, fint.
เป็นการออกกำลังกายแขนขาตัวทุกสัดส่วนเลย ทุกสัดส่วนเลยนะคะ อันนั้นก็แผนกเก็บ <laughs> แผนกเก็บ นี่อีกหมองนึงนะคะพูดหมองนึงพอ มื้อหน้าค่อยมาเฮ็ดเฮ็ดมื้อละนิดมื้อละหน่อย ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อย โอ้ค่อยๆได้ป่อนเด้อ
Slä, eh, dra den istället så slipper du bära, hörru.
ค่อยเด้อค่อยๆเด้อ แล้วแล้ว อันนี้ก็รอมาดูตอนผ่าพุ่นละเด้อบัดทีนี้เด้อ ถ้าทันเวลาคันน่าใส่ก็พ่อใหญ่แล้วก็มาเฮ็ดก่อน วันนี้บรรบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แดด Imorgon åka här eller igen บ่ Fin fin väder บ่
Hur är
imorgon
Ja.
Vi åker efter efter vi lämnar barn sen åker vi
Ja, ja kan vi göra.
เสียงนกนะคะ นกเริ่มมาอีกแล้ว เพราะว่าอากาศอากาศดีนะคะ โอ้ยเว้าไทยก็ลิ้นพันลิ้นแข็งสิเว้าไทยก็ออกอีสานสิเว้าอีสานก็ออกไทยจักสิเอาภาษาหยังกันแน่ Jättefin dag
พี่อาเหลียวะ
ฮะ
พี่อาเหลียวะ
อาหลีบ่
มาพูดค่ะ ยืนโง่ทำไมหู คนที่ใส่เสื้อสีดำสองตัว
บ่แม่น
สองคน เห็นมานะที่บอก
บ่แม่น ผู้คนออกมาเดิน เอี้ยว่าบ่น่ะ เอาบ่แม่นนึกว่าหมาเอี้ยว่ะ ผู้คนออกมาเฮ็ดกิจกรรมข้างนอกกันหลายหลายนะคะ หม้องอันเล่นสเก็ตน้ำแข็งพะยาว่าคนเล่นสเก็ตน้ำแข็งหลายหลาย
แม่นบ่วะ
บ่แม่น
น่ะแม่นี่ได้น่ะ
กับไผ
แม่นบ่วะ
ไสบ่บ่แม่น
มา
บ่แม่นตัวใหญ่ตัวตัวตัวใหญ่กว่า
Ja, jag, jag ändrar mig. Vi behöver inte täcka här i och med att det ska vara bra väder ett tag.
ลมนะคะ ลม ลมวีวี อากาศก็ บ่หนาวปานใดเด้อค่ะพี่น้อง แต่ตอนแรกมันจะติดปอน แต่ตอนแรกติดลบนะคะ ตอนแรกติดลบ นั่นก็ขึ้นติดลบก็ยังไคอยู่ดอกเราบ่ได้ออกไปทางใดเนาะ ยังกลางเว็นก็อากาศก็ดีๆ สิบกว่าองศาอากาศ กำลังดีเลยนะคะ แต่นั่งอยู่ในเรือนร้อนร้อนเพราะว่าอั่น หน้าต่างเป็นกระจกเบิด เนาะ ร้อนปานหยังเอาโลด อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เศษน้อยมันปลายมันอะไรก็ตัวใหญ่พี่ละ จะได้มา ผ่า
Då tar du tag i ena ändan och tippar över den liksom.
ตากนะ คะ
En, ena ändan, det är här det. Här eller där, inte mitt på. Så här menar jag att du kan göra.
เอาละเข้ากันคน
Som den är nu då, kan du göra så. Sen dra, viker upp den bara.
Jaha, så.
ถุงมือมันถุง ใหญ่ เฮ็ดยาก
Det är lite för lätt, jag vet det, men
ได้บ่
å andra sidan så verkar det som du är lite,
Nej, jag trodde.
verkar du är lite trött.
อันนี้เราก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์นะคะบ่เอาถิ้ม บรรยากาศ ฟินสุดๆ ฟินสุดๆกับบรรยากาศ